สนับสนุนโดย เบเนพลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณ 2 รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายคารมพลพรกลางบอกว่าสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ประกาศเตือนประชาชนถึงการใช้ smart watch หรือ smart ring วัดระดับน้ำตาลในเลือดเนื่องจากปัจจุบันพบว่าสินค้าดังกล่าวบางรุ่นที่จำหน่ายในท้องตลาดมีการนำซอฟต์แวร์ทางการแพทย์มาใช้ที่โฆษณาว่าสามารถตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดได้อย.ระบุว่าเทคโนโลยีดังกล่าวยังไม่ได้รับการพิสูจน์และยังไม่มีหลักฐานวิชาการที่สนับสนุนเพียงพออาจทำให้ผลการวัดระดับน้ำตาลในเลือดไม่ถูกต้องแม่นยำเกิดความคลาดเคลื่อน ทั้งนี้ผู้บริโภคอย่าหลงเชื่อโฆษณาอวดอ้างดังกล่าวและซื้อมาใช้แทนอุปกรณ์ทางการแพทย์อาจส่งผลต่อการได้รับการรักษาที่ถูกต้องและอาจเป็นอันตรายต่อชีวิต แนะนำประชาชนให้ตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดจากเครื่องตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดปลายนิ้วที่ได้รับอนุญาตจากอย.หากพบเห็นหรือสงสัยผลิตภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ว่าได้รับอนุญาตถูกต้องหรือไม่สามารถแจ้งร้องเรียนได้ที่สายด่วนอย. 1556 หรือผ่าน LINE @FDA ไทยหรืออีเมล 1556 fdamoph.go.th ตู้ปน 1556 กระทรวงสาธารณสุข หรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศ Smart Watch ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในการเป็นเครื่องมืออัจฉริยะที่ช่วยอำนวยความสะดวกและส่งเสริมให้ผู้บริโภคหันมาใส่ใจสุขภาพและออกกำลังกายย้ำเตือนประชาชนฟังก์ชันการติดตามสุขภาพของ Smart Watch เป็นเพียงการประเมินเบื้องต้นเท่านั้นควรเลือกใช้อย่างเหมาะสมและไม่ควรใช้แทนอุปกรณ์ทางการแพทย์โดยอย.ได้ดำเนินการระงับโฆษณาและดำเนินการทางกฎหมายกับผู้เกี่ยวข้องแล้วขณะนี้ยังไม่มีผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าอุปกรณ์ Smart Watch หรือ smart ring รายใดได้รับการอนุมัติจากอย.